มาทำปลาช่อนสมุนไพร อาจจะแดกไม่ได้เลย ก็เป็นไปได้
สู้ สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาทำปลาช่อนสมุนไพรให้ทุกๆคนทานนะครับผมตามผมมาเลยครับ เออคือตอนนี้ปลาช่อนอยู่ในนี้ครับอ่า นี่ครับ นี่ครับ เราจะเลือกปลาช่อนตัวเล็กไปนะครับเพราะว่าตัวเล็กไซส์กำลังดีครับผมแต่ถ้าเกิดตัวนี้จะใหญ่ไป
ใหญ่ไป
ใหญ่ไปเอา
แดกสี่คนเอาตัวแค่นั้นพอเออตัวน้อยตัวน้อยตัวน้อย
เดี๋ยวครับ เดี๋ยวครับมัน แรงมันเยอะหน่อยแป๊บนึงครับ เราต้องเอานิ้วล็อกนะครับ อันนี้คือไม่ใช่เป็นการทรมานนะครับผม แต่ของของกินเนี่ยคือของกินครับผม หนึ่งชีวิตก็เหมือนวัวเหมือนหมูทุกอย่างครับผม ตามเลยครับ ก็คือ เราจะถ้าเกิดเราจะไปทรมานเขาเนี่ยมันจะไม่ดีครับผมเราต้องเคาะทีเดียวเลยครับ เคาะทีเดียวแล้วจบเลยครับ
พี่ขอมาม่าขอนะ
ได้ครับ เราทุบแค่นี้พอครับเพราะเดี๋ยวหัวเขาจะเละนะครับผม ทุกอย่างจบแล้วครับผม แล้วหลังจากนั้นเราก็ตามมาเลยครับผม
สัตว์กูว่าตัวใหญ่เกลียดตัวแค่นี้
เฮ้ยแดกสี่คนไม่ได้ แดกสี่คนแดกสี่คน
มึงนี่ มึงนี่
หลังจากนั้นเราก็ใช้นี่นะครับช้อนขูดเกล็ดครับ อืมยังไม่ค่อยตายดีครับผม เดี๋ยวเราไม่ให้เขาทรมานมาก ถ้าเกิดเราทุบแรงไปเนี่ยหัวเขาจะเละครับ แล้วจะเอ่อแบบว่าทานไม่ค่อยอร่อย
เฮ้ยแต่เรากินเรามาทำกินเราไม่บาป
ทำกินทำกิน ขูดเกล็ดออกให้หมดเลยเราก็ต้องรับมีดก่อนนะครับให้มันคม
ก่อนนะครับผม
เพื่อเราก็จะบั้งปลาครับตอนนี้เราจะมาบั้งปลาครับผม หลังจากที่เราฆ่าปลาแล้วนะครับผม ทุกคนดูคลิปนี้อย่าไปคิดมากครับคือของกินทุกคนต้องเคยกินปลาช่อนผมมั่นใจ บั้งบั้งฝั่งนี้ครับบั้ง อ่าลื่นลื่นลื่นแล้วจับให้มันครับบั้ง บั้ง บั้งครับประมาณสี่บั้งครับผม
เออดูไปมันชอบ
บั้ง
บ้านผมอยู่ในงามผมบางที
แล้วก็บั้งสี่บั้งบิดสี่บั้งกำลังดีครับกำลังสวย
แต่มันพูดอะไรทีแรก
ผมอยากจะทำเมนูเอ่อปลาช่อนห่อเสื้อให้ทุกคนดูแต่วันนี้มันคงน่าจะไม่ไม่ทัน
หน้าไม่ได้เหมือนเคยเจอ
เอ่อคือตอนนี้มีน้ำในกระทะอยู่เราก็ต้อง วางน้ำในกระทะเนี่ยวางกระทะไว้อย่างเงี้ยแล้วก็เปิดไฟให้แรงๆเพื่อไล่ไล่ความชื้นของน้ำออกไปน้ำจาก อันนี้เราใช้น้ำมันอย่างดีนะครับผมนี่ อ่ายี่ห้อ เพชรครับยี่ห้อเพชร แล้วก็เทน้ำมัน น้ำมันก็คือคือว่าต้องเต็มตัวปลานะครับผม หลังจากนั้นเรา ตอนนี้เราก็กำลังจะมาทำเอ่อเครื่องนะครับที่จะมาแบบว่าใส่ในตัวปลาครับผมเพราะคือปลาช่อนสมุนไพรอ่าเดี๋ยวเรามาติดตามก็ได้แก่มีเอ่อนี่ครับผมเอ่อหอมแดง แล้วก็กระเทียมตอนนี้เราก็กำลังจะเอาปลาขึ้นนะครับหลังจากที่เอ่อปลาสุกแล้ว จับเลยก็ได้ครับเพราะว่า
มือหยิบเลยครับ
มือหยิบเลยครับผม
โอ้โห
แล้วก็เอามาใส่ใส่เอ่อภาชนะที่เราเตรียมไว้ครับผมนี่คือภาชนะที่เราเตรียมไว้ หลายท่านหลายท่านอาจจะแบบว่าเอ้ย ทำได้ไงวะอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ก็ทำแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผมนี่ครับผม ส่วนน้ำจิ้มที่เหลือใครอยากจะจิ้มหรืออยากจะทานตรงนี้ก็แล้วแต่ครับผม ตอนนี้เราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับผมนี่ครับผมปลาช่อนสมุนไพร ลุยสวนของพวกเราครับผม
ขอขอบคุณตีร่วมเพศและดนัยอาหารป่าและท่านผู้ชมที่ติดตามชม จนจบคลิป